จังหวัดน่าน ถึงแม้จะเป็นจังหวัดที่ คนไทยส่วนใหญ่ยังไม่ถึงกับรู้จักมากและที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยจะรู้จักหรือเคยมากันเท่าไหร่เนี่ย พอมามองในมุมมองของนิเวศวิทยา มีความสำคัญต่อประเทศไทยอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นที่ตั้งของป่าต้นน้ำใหญ่ ซึ่งกลั่นและกรองน้ำซึ่งในที่สุดเป็นมวลน้ำ 40% ของมวลน้ำที่ลงไปรวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะฉะนั้นถ้า ป่าต้นน้ำน่านเนี่ยมีปัญหา ซึ่งปัจจุบันมี นะฮะก็จะมีผลกระทบในเชิงนิเวศวิทยาต่อที่ราบภาคกลางด้วย
สมัยก่อนในป่าเนี่ยมันเต็มไปด้วยพืชป่านานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นผักอาหารผลไม้ป่า ขนุนป่ามะปรางป่าส้มหลอดป่าแม้กระทั่งสับปะรดป่ามันมีให้กินตลอดสมัยก่อน นอกจากนั้นก็สัตว์ป่าก็มีเยอะ
ปัญหาป่าต้นน้ำน่านและการสูญเสียของป่าต้นน้ำน่านนี่ ก็ พูดได้ว่าเป็นปัญหาที่ซับซ้อนมาก มีหลายมิติเข้ามาเกี่ยวข้องต่อชีวิตของมนุษย์ตรงนี้ที่ทำให้การแก้ปัญหาแบบง่ายๆ เกิดขึ้นไม่ได้ การที่หนึ่งคือที่ดิน มันไม่ถูกต้อง ไปหมดตั้งนานแล้วคือประชาชนเนี่ย ไม่สามารถที่จะมีที่ดินที่ถูกต้อง ทำมาหากินได้อันนี้เป็นประเด็นใหญ่
อย่างพื้นที่ทำกินอะไรพวกนี้เขามีโฉนดเขามี ใบ แบบนส.3อะไรด้วย แต่คนที่อยู่บนเขาอย่างบ้านขุนน้ำจรที่นี่ มันลำบากมากเลย ไม่มีใบไม่มีอะไรด้วย ก็ จะลำบากแทบทุกอย่าง ใช้เส้นทางก็ลำบาก จะทำอะไรก็ลำบาก แค่ทำประปาภูเขา ก็ เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่อุทยาน แห่งชาติด้วยต้องเดินจับพิกัดอะไรด้วย ละเอียดจริง
ป่าสงวนแห่งชาติป่าฝั่งขวาแม่น้ำน่านตอนใต้ ประกาศเมื่อประมาณ เดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2530 แต่คนที่นี่เราสืบค้นประวัติมาเนี่ยอยู่ประมาณ190 ปี
ที่นี่ จะเป็นวิถีชีวิตอยู่ เหมือนแบบดั้งเดิม ยังมีอยู่ประมาณ ไม่น้อยกว่า 60% นะ
ที่ที่เขาอาศัยอยู่มาก่อนตั้งแต่สมัย ปู่ย่าตาทวดหลายร้อยปีมาแล้วเนี่ยวันดีคืนดี ถูกประกาศเป็นป่าสงวนเนี่ย มันก็เป็นความกระกับ ว่ากลายเป็นคนผิดกฎหมายไปโดยปริยาย จริงๆเขาไม่ได้รุกเข้าไปในป่าสงวนป่าสงวนถูกประกาศครอบลงมาบนชุมชนที่เขาอยู่กันมาก่อนหน้านั้นแล้ว
จังหวัดน่าน 15 อำเภอเนี่ยแทบครึ่งหนึ่งของจังหวัดอยู่ในพื้นที่เขต อุทยาน แล้วก็เขตป่าสงวนแห่งชาติ ดังนั้นดูแล้วถ้าจะเอากฎหมายมาจับเนี่ยผิดหมดเลยทั้งวัด ทั้งโรงเรียน ทั้งหมู่บ้าน
ก็ไม่ผิดได้ไงอะเกิดมาปุ๊บเนี่ย ที่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ พอเกิดปุ๊บก็ผิดกฎหมายเลย อยู่ๆบางพื้นที่เนี่ยลงบันไดบ้านไปปุ๊บเนี่ยเจอเขตอุทยานแห่งชาติ
ก็ทำให้คน จำนวนไม่น้อยเนี่ย ตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองอยู่ในป่าสงวน ซึ่งมีข้อจำกัดโดยกฎหมายมากมายทำนู่นทำนั่นทำนี่ไม่ได้เพราะติดกฎกติกาไปหมด
ผมโมโห กฎระเบียบของอุทยานแห่งชาตินี่แหละ ทำไมมันออกมาอย่างนั้นไม่เหมือนกับคนที่เขียนมาแล้วไม่เห็นใจ คนบนเขาบนดอยเนาะ อะไรก็ติดเขตอุทยานอะไรก็ติดป่าอุทยานแห่งชาติอย่างเงี้ย คนที่ออกระเบียบก็ไม่ได้ลำบากสักนิดเลย แค่เขียนมาพิมพ์มาแค่นั้นเอง สมัยนั้นไม่ค่อยมีใครรู้เรื่องหรอก มีแต่คนข้างล่างแค่นั้นเองที่รู้เรื่อง แล้วคนที่เสียโอกาสคือคนในหมู่บ้าน
สมัยก่อนก็ ไม่มีใครว่าอะไรก็อยู่กันไปแบบเงียบๆพอตอนหลังมีกระแสทุนนิยมเข้ามามีการความต้องการอยากจะได้พืช อย่างเช่นพืชไร่อย่างเช่นข้าวโพดเนี่ย ก็ในสุดแล้ว สังคมเกษตรของน่านก็ถูกลากเข้าไปอยู่ในวังวนของ ระบบทุนนิยมอันนี้ก็ปลูกข้าวโพดเพราะว่ามีคนซื้อปลูกไปปลูกมาที่ไม่พอเนี่ยก็ตัดต้นไม้ในป่าสงวน เพื่อปลูก ข้าวโพด
การเติบโตของพืชเม็ดแห้งธัญพืชชนิดหนึ่งก็คือข้าวโพดนี่แหละครับ มันมีตลาด รองรับอย่างเป็นระบบแล้วนำมาสู่การจูงใจให้ผู้ผลิตเนี่ยมีรู้สึกว่าฐานการผลิตพืชชนิดนี้มีความมั่นคงนะครับประเด็นที่2การพัฒนาระบบเทคโนโลยีระบบสีขัดระบบขนส่งระบบที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมพืชชนิดนี้เนี่ยเข้ามาสร้างความสะดวกเนี่ยทำให้การผลิตเนี่ยมันง่ายนะครับ
ยิ่งณปัจจุบันเนี่ยมีเครื่องหยอดมีทั้งเครื่องฉีดพ่นยาเครื่องฉีดปุ๋ยมีหมดทุกอันคืออุปกรณ์ในการอำนวยความสะดวกของชาวบ้านเนี่ยเยอะมากและทำได้เร็วได้เวลาที่เขาเรียกว่าเวลาน้อยแต่ พื้นที่เยอะ แล้วก็ถ้าคนไหนทำเยอะก็ได้เยอะคนไหนทำน้อยก็ได้น้อย
ทุนและการเข้าถึงทุนของชาวบ้านเนี่ยง่ายขึ้นทั้งทุนของรัฐทุนของผู้ประกอบการรายย่อย ทุนของนายทุนย่อยที่อยู่ในชุมชนถึงขนาดที่ชาวบ้านบอกว่าข้าวโพดเนี่ยเป็นพืชที่ ปลูกวันนี้ได้วันนี้คือปลูกเสร็จสามารถที่จะเข้าถึงเครดิตเหล่านี้ได้นะ
พอเริ่มต้นฤดูฝนก็จะมาประกาศหอกระจายข่าวละ ใครอยากได้เงินทุนใครอยากได้ปุ๋ยได้ยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงก็รีบมาลงทะเบียน ชาวบ้านก็แห่กันมาลงทะเบียนรับปุ๋ยรับยาฆ่าหญ้าไปกองไว้ใต้ถุนบ้านเต็มหมดเลย พอรับของเข้าบ้านแล้วเขาก็ต้องคิดดอกตั้งแต่วันนั้นแล้ว กว่าจะได้ปลูกอีก2 เดือน เห็นไหม เขาก็คิดดอกไปเรื่อยๆ ผลผลิตออกมาเท่าไหร่ต้องใช้หนี้ ค่าเงินทุนที่กู้มาค่าปุ๋ยค่ายาฆ่าหญ้าค่าแมลงค่าสีข้าวโพดค่าขนส่ง เหลือเท่าไหร่เท่านั้นแหละชาวบ้านถึงจะได้เอามาใช้ประโยชน์ส่วนตัวเนี่ย
สุดท้ายผมคิดว่าภาครัฐเอง มีเงื่อนไขในการสนับสนุนอีกด้วยในรอบ 5-10 ปีนี้เช่นนโยบายจำนำก็ตามนโยบายการ ชดเชยก็ตามหรือนโยบายการประกันราคา
แม้กระทั่งธนาคาร ถ้าพี่น้องชาวบ้านเนี่ยไปทำสัญญาเนี่ยถ้าไม่ได้ทำข้าวโพดเนี่ย เขาก็จะมองว่าแสดงว่ายังไม่มีเงินมาใช้หนี้อันนั้นต้อง ไปทำข้าวโพดไปปลูกข้าวโพด อันนี้เป็นเหตุที่ชาวบ้านบอกตรงว่า ต้องทำข้าวโพด แล้วก็ทำแบบ ถึงจะเป็นหนี้เป็นสินเขาก็ทำเพราะสิ้นปีมาปุ๊บเนี่ย1 ปีเนี่ยมันได้เงินเป็นกอบเป็นกำ
ก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายแต่อย่างน้อยก็ยังมีพอได้ซื้อมอเตอร์ไซค์ซื้อรถกระบะซื้อโทรศัพท์มือถือบ้างก็ตามวิธรรมดาของโลกมนุษย์นะพอคน บริโภคของใหม่ๆพวกนี้เข้าไปสินค้าใหม่เข้าไปก็จะเป็นการติดเข้าไปในโลกอย่างนั้น ดังนั้นก็ต้องยิ่งหารายได้มาเจือจุนความต้องการนั้นตามที่โลกไป แต่เพลินของจังหวัดน่านเนี่ยการเพิ่มรายได้เนี่ย มาในแนวราบหมดก็คือรุกที่ป่าสงวน
ที่ผ่านมาเนี่ย เท่าไหร่ก็ไม่พอพื้นที่เท่าไหร่ก็ไม่พอ ขยายออกไปเรื่อยๆบางครั้งในสองคนผัวเมียเนี่ยโอ้เขาทั้งลูกเลย เนี่ยเหมาเลยเพราะมันมีเครื่องทุ่นแรงเข้ามามีเงินทุนสนับสนุนเข้ามาเนี่ย ผลสุดท้ายก็ที่เห็นนั่นแหละ
ข้าวโพดเนี่ยลุกเข้าไปในเขตเรื่อยๆการที่ข้าวโพดลุกเข้าไปในเขตเรื่อยๆเนี่ยก็เท่ากับพื้นที่ซับน้ำที่เป็นป่าเนี่ยมันไม่มี
จริงๆชาวบ้านเขาก็ไม่อยากทำหรอกเพราะมันเห็นผลแล้ว คนที่รวยก็คือพ่อค้าคนกลาง แหล่งทุนต่างๆมันทำให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบสูงมาก เช่นเครียดมากขึ้นเป็นหนี้มากขึ้น แล้วก็สุขภาพแย่ลง แต่เขาก็ หาทางออกไม่ได้ไม่มีอาชีพไหนที่ดีกว่าการปลูกข้าวโพดเขาก็เลยยังคงยึดอาชีพเดิมต่อไป
ในสายตาของสาธารณะตอนนี้ว่าข้าวโพดเนี่ยคือตัวร้ายหรือไม่ดี แต่เมื่อถามชาวบ้านชาวบ้าน ยังอยู่ในระบบนี้อยู่เนี่ย ถามว่าชาวบ้านอยากเปลี่ยนไหมอยากเปลี่ยน มี2เงื่อนไขครับ1คือต้องมีรายได้ดีกว่าการปลูกข้าวโพดใช่ไหมครับกับอันที่2ก็คือ ระบบที่ปรับเข้าไปใหม่เนี่ยต้องมีปัจจัยหนุนที่ดีพอ เช่นชาวบ้านบอกว่าถ้าไม่ให้ผมปลูกข้าวโพดจะให้ผมทำอะไร หรือถ้าจะให้ทำอะไรมีน้ำไหม กระแสรับสั่งขององค์สมเด็จพระเทพเนี่ยมีความหมายสำคัญมากก็คือการคิดให้เป็นลุ่มน้ำ งั้น ลุ่มน้ำในความเห็นผมก็คือลุ่มน้ำจิ๋วลุ่มน้ำเล็กๆจัดการได้ง่ายกว่าที่เป็นกำลังของชุมชนจัดการได้ตัวอย่างน้ำว่าน้ำจำเนี่ยมันมี ระบบห้วยชัดเจนมีเส้นทางชัดเจนมีจุดดักชัดเจนมีจุดที่จัดการได้เราพบว่าเมื่อคนมาร่วมมือกันแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นพลังสร้างสรรค์ได้
มันต้องมีหลายศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง มีทั้งวนศาสตร์ อุทกศาสตร์เกษตรศาสตร์ พาณิชยศาสตร์ แต่ก่อนอื่นเลยรัฐศาสตร์กับนิติศาสตร์ต้องทำให้เสร็จก่อน เพราะว่าถ้ากติกาไม่ชัดเจนการเมืองไม่ชัดเจนการเมืองของการจัดสรรที่ดินไม่ชัดเจนเนี่ยอะไรก็แก้ปัญหาไม่ได้ เพราะฉะนั้นรัฐศาสตร์กับนิติศาสตร์เนี่ยมันแก้โดยรัฐบาลไม่แก้โดยเอกชน หรือประชาชนโดยตัวเองไม่มีทางแก้ได้ รัฐบาลเท่านั้นถึงจะมีอำนาจที่แก้อย่างนั้นได้ รัฐบาลนี้รัฐบาลไหนก็แล้วแต่ ใครเป็นรัฐบาลนี่ก็ต้องมองโจทย์นี้ว่านี่มันโจทย์ของประเทศไทย อย่างยิ่ง
นโยบายของรัฐ ออกว่า เราเนี่ยถ้าจะ พัฒนานะแม้กระทั่งศาสตร์พระราชาท่านก็บอกว่าต้องมีน้ำต้องมีป่า แต่พอเราวิเคราะห์หมดเรียบร้อยแล้วเราต้องการเอาน้ำมาใช้กับพื้นที่การเกษตรเนี่ย แต่พอจะไปสร้างอ่างเก็บน้ำหรือไปสร้างแหล่งเก็บน้ำสักแหล่งหนึ่งแต่มันไปอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ สร้างไม่ได้ค่ะ เพราะมันผิดกฎหมายถ้าขืนสร้างไปเนี่ยแม้กระทั่งอบต.เองหรือใครก็แล้วแต่ นะไม่ว่าผู้ว่าเองหรือไม่ว่านายอำเภอเองลองอนุมัติไปดิ เดี๋ยวท่านก็ผิดกฎหมายอีกอะ
แต่น้ำถึงแม้ว่า ห้วยเล็กมันไม่มีเราไปตักห้วยใหญ่โน่น มันก็พอมีใช้อยู่ แต่พูดถึงมันอดจริงๆถ้าอดจริงๆเหมือนข้าว คนเราก็อยู่ไม่ได้อยู่ไม่รอดหรอกตาย
มันก็ต้องมาเจรจากันใหม่ ภายใต้กติกาที่ทุกคนเข้าใจตรงกัน และเสร็จแล้วต้องให้ทั่วถึง ไม่ใช่ว่าให้บางคนไม่ให้บางคนคนที่ไม่ได้ เขาจะไปรู้สึกดีได้ยังไง นั่นเลยเพราะว่าโดย พื้นที่เนี่ยมันก็ป่าสงวนด้วยกันทั้งนั้นทำไมคนนี้ มีอยู่ทำงานอยู่ในป่าสงวนได้ทำไมอีกคนทำไม่ได้ นี่มันความละเอียดอ่อนทั้งในเชิงของนิติศาสตร์ และในเชิงของรัฐศาสตร์ อย่างยิ่งแต่ถ้าไม่ทำให้เป็นระบบ รวบมา เป็นภาพใหญ่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยก็จะ ไม่ได้ผลสุดท้ายที่เป็นธรรม และแก้ปัญหาได้อย่างแท้จริง อันนี้คือมุมหนึ่งที่ต้องทำอีกมุมหนึ่งที่ต้องทำ ของการแก้ปัญหาคือว่า ก็ปัญหาก็คือว่าในพื้นที่ที่จำกัดเนี่ย หาเลี้ยงชีพไม่พอ เพราะว่าสิ่งที่น่านจังหวัดน่านผลิตเนี่ย มูลค่าทางเศรษฐกิจ ต่ำ ก็ปลูกข้าวโพดซึ่งเป็นข้าวโพดให้สัตว์กินเนี่ย มันจะไปได้รายได้อะไรกันมากมาย ใช่ไหม แล้วก็ไม่มีที่ไหนในโลกนี้ ที่เขาปลูกข้าวโพดกันบนภูเขา แต่ข้าวโพดเขาก็ปลูกกันที่ราบ น่านก็มีความ พิเศษในทางเป็นลบก็คือว่าที่ราบไม่มี ก็พอปลูกก็ไปปลูกบนภูเขา ซึ่งมันก็เหมือนกับเอาของดีๆก็คือป่าต้นน้ำน่าน ซึ่งกลั่นกรอง มวลน้ำ 40% ของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยไปแลกกับพืช ที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจต่ำ ก็ต้องถือว่าเป็นการแลกที่ไม่ฉลาดสำหรับประเทศไทย ต้องแก้โดยการหาอย่างอื่นมาทำในพื้นที่ที่จำกัดนี้ ข้าวโพดคงไม่ใช่ทางออกส่วนจะเป็นอย่างอื่นอย่างไรก็ต้องไปพิจารณาว่า อันไหนปลูกได้ในภูมิประเทศอย่างนี้ปลูกแล้วจะปลูกยังไงให้ได้คุณภาพดีเพื่อจะได้มีมูลค่าและจะขายใครในราคาเท่าไหร่ซึ่งในที่สุดทำให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้เนี่ย พอที่จะเลี้ยงชีวิตได้จะได้ไม่มีความกดดัน ที่จะไปตัด ป่าสงวนเพิ่มขึ้นไปอีก อันนี้คือ2ประเด็นใหญ่ของการแก้ปัญหาของจังหวัดน่าน ที่จะทำให้เกิดผล ที่ชะงัดอย่างยั่งยืน
3 ข้อนะคะที่อยากขออันดับแรกเลยอยากเห็นว่า ประกาศเป็นเขตพิเศษในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติร่วมไม้ร่วมมือกัน ว่าเราจะมาฟื้นให้เกิดเป้าหมายเดียวกันนะให้เกิดป่าหรือเกิดต้นไม้ขึ้นที่น่านเนี่ย ได้มากที่สุดเนี่ยด้วยวิธีการในเรื่องของเอาเรื่องปากเรื่องท้องของชาวบ้านขึ้นมาเป็นอันดับแรกก่อน ไม่ใช่ป่าไม้แบบกินไม่ได้นะแต่ต้องต้นไม้เกิดขึ้นเยอะในพื้นที่ที่ ถูกต้องตามกฎหมาย
ให้ทั้งหน่วยงานรัฐองค์กรเอกชนต่างๆ เข้ามาช่วยแม้กระทั่งบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ได้ผลกำไรไปเยอะแล้วเนี่ยอยากจะให้คืนกำไร มาช่วยกันไถ่บาปให้กับเมืองน่านบ้างได้ไหม มาหาทางออกร่วมกันหาอาชีพใหม่ ให้กับชาวบ้านมาเปลี่ยนแปลงความคิด ให้กับชาวบ้าน โดยการส่งเสริมอาชีพ ที่มันดีกว่าข้าวโพดดีกว่าพืชเชิงเดี่ยวเหล่านี้ได้ไหมอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการเราปรารถนา
หลายองค์กรที่เป็นภาค ชุมชนเนี่ยพยายามสร้างหลักสูตรท้องถิ่นในเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมขึ้น ถ้าเรามีหลักสูตรเหล่านี้เนี่ยขยายลงพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชน หรือคนที่ไม่ใช่คนน่าน โดยเฉพาะคนเมือง คนกรุงเทพ คนที่ ลุ่มน้ำเจ้าพระยาทั้งหมดเนี่ยถ้าได้เห็นหรือถ้าได้เรียนหรือถ้าได้สัมผัสกับเรื่องนี้เนี่ย น่าจะเป็นการปลูกจิตสำนึกได้ดี แล้วก็อีกอันหนึ่ง คือลงมือปฏิบัติด้วยกัน
งั้นป่าต้นน้ำน่านเนี่ย ก็ไม่ใช่เป็นเฉพาะของคนน่านเท่านั้นมันเป็นของประเทศไทยมีนัยยะโดยรวมทั้งความเป็นอยู่ที่ดีของคนในจังหวัดน่านแล้วก็มีนัยยะต่อความเป็นอยู่ที่ดีของส่วนอื่นๆของประเทศไทยด้วยรวมไปถึงกรุงเทพมหานครนั่นแหละ ดังนั้นการแก้ปัญหาตรงนี้มันต้องแก้ปัญหา บนความเข้าใจว่านี่เราทำ มีผลประโยชน์ด้วยกันทั้งประเทศ มันไม่ใช่โจทย์ ของจังหวัดน่านเท่านั้นไม่ใช่ภาระ ของคนจังหวัดน่านเท่านั้นมันเป็นภาระของการจัดการโดยรวมของรัฐบาลไทย และประชาชนไทยทั้งหมดที่จะมาร่วมมือกันว่าทำยังไงพื้นที่ตรงนี้ที่เป็นป่าต้นน้ำจังหวัดน่านเนี่ย จะได้รับการจัดการอย่างถูกต้องให้สามารถ เป็นที่ดำรงชีพที่มีความหมายได้แล้วก็เป็นที่ที่จะปลูกป่าเป็นป่าต้นน้ำอย่างถูกต้องที่มันควรจะเป็นได้
อาตมาก็อยากจะฝากทุกคนเนี่ยให้เห็นคุณค่าของป่าของสภาพแวดล้อม โดยอย่าเห็นแก่ตัว ลดความอยากได้ใคร่มีใคร่เป็นลง ลดความเห็นแก่ตัวลง แล้วก็หันมาใส่ใจแล้วก็รัก สภาพแวดล้อมให้มากขึ้นเพราะ สิ่งแวดล้อมคือชีวิต
จริงจังเลยนะครับเพื่อให้มีการ <laughs> ประทานพรแล้วก็เป็นจริงได้เนี่ยครับผมคิดว่าหนึ่งต้องเชื่อมั่นว่าชาวบ้านจัดการตนเองได้ก่อน แล้วเกิดการเคารพภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างจริงจังแล้วนำมาสู่การวางแผนร่วมตั้งแต่ต้นว่ามีชาวบ้านเนี่ยเป็น ผู้ช่วยเหลือสำคัญของ ผู้เชี่ยวชาญจะเรียกว่าฝ่ายรัฐหรือฝ่ายเอกชนหรือฝ่ายไหนก็ตามอันนี้เป็นพรข้อแรกที่ผมอยากให้ทุกฝ่ายเคารพ ความเป็นมนุษย์และศักดิ์ศรีของชาวบ้านขึ้นมาก่อนอันนี้เป็นข้อแรก ข้อที่2เนี่ยผมเชื่อมั่นว่าในเมื่อ ปัญหาที่เราเกิดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความละโมบปนเข้าไปด้วยคืออยากได้เงินแต่ว่ามันไปผิดทาง มันไปสวามิภักดิ์กับระบบที่มันหนาแน่นต่อการผลิตแบบวงจรอุบาทค่อนข้างมากงั้นผมก็ อยากจะขอพรว่าขอให้พลังเงินที่มันเคยเป็นอยู่เนี่ยนะฮะกลับมาเป็นพลังบูรณาการสร้างสรรค์ ประการสุดท้ายที่อยากจะขอพรอยากจะให้ข้อ1และข้อ2นี้เป็นจริง
ก็ถ้าสมมุติว่าเป็นความประสงค์ว่าถ้าจะอยากให้เกิดอะไรเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลง ในการที่จะมีโอกาสที่จะแก้ปัญหาเรื่องป่าต้นน้ำน่านก็คือหนึ่ง ภาครัฐนี่เข้าใจโจทย์ว่าทำไมสถานการณ์ถึงมา หลุดมาถึงเป็นถึงขนาดอย่างนี้ได้ นะฮะ อันที่สองก็คือว่า มีความกล้าในภาครัฐซึ่งถือว่ามีอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินของประเทศเนี่ย ในการที่จะทดลองรูปแบบของการจัดการ ที่แตกต่างไปจากเดิมเพราะที่ทำแบบเดิมๆนี้ มันพิสูจน์แล้วว่าใช้ไม่ได้ผล งั้นถ้ายังดันทุรัง ถือในรูปแบบเดิมๆอยู่เนี่ยก็เหมือนกับหลอกตัวเองไปว่าพรุ่งนี้มันจะดีขึ้นทั้งที่ผ่านมาก็ไม่เคยดีขึ้นเพราะมันเป็นโครงสร้างของรูปแบบการจัดการที่ไม่เข้าถึง สมุติฐานของโรคนี้จริงๆอันที่3ก็คือเกิดความสามารถ ในการเรียนรู้อย่างมหาศาลโดยเร็วโดยทุกๆคนที่เกี่ยวข้องเพื่อจะทำให้พื้นที่ที่จำกัดของจังหวัดน่านเนี่ย สามารถมีผลผลิตที่สูงพอที่จะสามารถเลี้ยงชีวิต ของคนจังหวัดนี้ได้แล้วก็สามารถที่จะเป็น ส่วนที่ทำให้ไม่เกิดความกดดันที่จะทำให้เกิดการตัดไม้ทำลายป่าเหมือนกับที่ผ่านมาจะมี3ข้ออันนี้ที่น่าจะเป็น ความสิ่งที่จะขอจาก เทพเทวาทั้งหลายว่า ถ้าทำได้เนี่ยโอกาสที่เราจะแก้ปัญหานี่มีสูงมาก ในการที่จะแก้ไขปัญหาของป่าต้นน้ำน่านซึ่ง ผมก็ มีส่วนไปลงพื้นที่คุยกับประชาชน ในตำบลต่างๆ ไม่ใช้อำนาจรัฐเนี่ยทำไม่ได้ งั้นรักป่าน่านเนี่ยก็เป็นความพยายาม เป็นกระแสของความพยายามโดยรวมของประชาชนและคนที่สนใจที่จะ กระตุก ความสำนึกว่าโจทย์นี้ไม่ใช่โจทย์เล็ก ที่ต้องแก้แต่อันที่จะแก้ได้จริงๆต้องไปดึงโหนเอาอำนาจของรัฐเพราะรัฐเนี่ยมีอำนาจโดยกฎหมาย ในการที่จะจัดสรรพื้นที่ ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญ แล้วก็ในการที่จะระดมสรรพ กำลัง จากแวดวงต่างๆมาช่วยกันคิดโจทย์นี้ ซึ่งก็นำ มาสู่โครงการน่านแซนด์บ็อกซ์ น่านแซนด์บ็อกซ์กับรักป่าน่านคนละประเด็นคนละอันกัน แต่ว่ามุ่งมาตรงประเด็นเดียวกันก็คือความสูญเสียของ ป่าต้นน้ำที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย งั้นน่านแซนด์บ็อกซ์เป็นอันที่รัฐบาล นี้แหละเรียกว่า คณะที่มาคุยกัน น่านแซนด์บ็อกซ์ไม่ใช่หน่วยงานของรัฐ ไม่ได้มีโครงสร้างอะไรที่เป็นราชการ ในตัวมันเองไม่ได้มีงบประมาณอะไร แต่ว่าเป็นที่ชุมนุมของเจ้าหน้าที่รัฐกับประชาชนกับ คนที่สนใจอย่างเช่นผมเป็นต้นเนี่ย เพื่อจะมาร่วมมือกันหาทางออก ที่เหมาะสม เพราะว่าปัญหาก็คือที่ผ่านมารัฐกับประชาชนพูดกันไม่รู้เรื่อง เป็นประเด็นใหญ่ของจังหวัดน่านเพราะว่า 85% ของพื้นที่ของจังหวัดน่านเนี่ย ซึ่งในตัวมันเองมันก็เป็นจังหวัดที่ใหญ่ใน 10-15 ลำดับแรกของประเทศไทยเนี่ยนะ 85% เนี่ยเป็นป่าสงวนเพราะงั้นโดยกฎหมายเนี่ย คนเกิดมาตรงนั้นก็ผิดแล้ว อันนี้ก็ถูกทิ้งเอาไว้ไม่ได้ถูกแก้ไขอย่างจริงจัง สมัยโบราณก็อยู่กันแบบตามมีตามเกิด เก็บของป่าไปขายอะไรเงี้ยแต่พอโลกทุนนิยมมาถึงเนี่ยเมื่อสัก10 กว่าปีมาแล้วเนี่ย ก็มีการ เชื้อเชิญให้ปลูกข้าวโพด แล้วก็มีแรงจูงใจให้ มีการให้เครดิตให้ เมล็ดพันธุ์พืชให้ปุ๋ยให้แรงต่างพวกนี้ แต่แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือมีคนมารับซื้อตอนจบ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกษตรกรทั้งหลายต้องการมาก แต่ปัญหาคือว่าพื้นที่มันไม่ใช่พื้นที่ที่ มีอยู่ว่างๆมันเป็นพื้นที่ป่าสงวน ต้นน้ำชั้นหนึ่งของประเทศไทยเป็นพื้นที่บนภูเขาเกือบทั้งหมด ความหมางกันระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับประชาชนเนี่ย มีกันมาโดยตลอด เพราะว่าฝ่ายหนึ่งก็มีหน้าที่ตามกฎหมาย ไอ้นี่ไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ห้ามฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าฉันไม่มีกิน ไม่มีที่ทำกินแล้วก็ไม่มีวิธีการทำกิน จะให้ทำยังไงฉันก็ต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมมันก็เลยประจันหน้ากันมาอย่างนี้ แล้วก็ ประเทศไทยก็เสียหายด้วยกันทุกฝ่าย ป่าก็เสียไปประชาชนก็ไม่ได้ happy รัฐก็ไม่สามารถทำหน้าที่ที่จะสร้าง ความเป็นอยู่ที่ดีให้กับประชาชนได้ก็ไม่มีใครชนะ เพราะงั้นอันนี้เป็นอันที่จะต้องมาค่อยๆแกะ ต้องใช้คำว่าค่อยๆแกะเพราะมันล้ำเข้าไปแล้วจะกระชากออกมาทันทีมันไม่รู้จะ แก้ปัญหาแบบนั้นไม่ได้มันต้องทะเลาะกันแน่ ก็โชคดีที่มีการ ปรับแก้กฎหมายป่าสงวน ซึ่งประกาศใช้มาปี2ปีแล้ว เปิดช่องให้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยสามารถอนุญาต ให้ประชาชนเนี่ยภายใต้เงื่อนไขหนึ่งนะ มีสิทธิ์ที่จะทำกินในป่าได้ ถูกต้องตามกฎหมายตอนที่ผ่านมาผมทำงานกับ ข้าราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยก็เห็นความตั้งใจ เขาก็เก่งในมิติของเขาเรื่องเทคนิคเรื่องป่าอะไรเนี่ยเขาเก่ง แล้วก็เห็นความตั้งใจของข้าราชการ หลายท่านเลยที่ตั้งใจทำแต่เขามีข้อจำกัดของเขา โดยกฎกติกาโดยกฎหมายโดยงบประมาณโดยอำนาจที่เขาทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ โจทย์มันไม่มีใครเป็นผู้ร้ายแล้วมันมีแต่ทุกคนมันติดอยู่ในระบบซึ่งมัน ไม่คล่องตัวต้องแก้ ผู้ร้ายจริงๆคือระบบที่ใช้ไม่ได้ นั่นคือตัวผู้ร้ายจริงๆไม่ใช่บุคคลนั้นบุคคลนี้ไม่ใช่บริษัทนั้นบริษัทนี้ไม่ใช่ มันระบบที่ทำให้ปัญหาแก้ไม่ตก ระบบที่ทำให้รัฐกับประชาชนคุยกันไม่รู้เรื่องระบบที่ไม่เป็นไปเพื่อเกิดองค์ความรู้ใหม่ อันนี้แหละคือตัวร้าย เมื่อเสร็จแล้วก็จะเขียนเป็นสารคดีว่าถ้าทำสำเร็จนะเล่มแรกเป็นนิยายจบไปละ ไม่มีละเล่มที่สองจะเป็นสารคดี
อ๋อเล่มที่สองจะเป็นสารคดี
ถ้าทำเรื่องนี้สำเร็จจะได้เล่าไงว่า กระบวนการการจัดการระหว่างทางนี่มันคืออะไรจะได้เป็นอะไรที่อ้างอิงได้ในอนาคต คนรุ่นหลังจะมาอ่านว่าอ๋อน่านแก้ปัญหาได้วิธีนี้วิธีนี้ มันก็จะเป็นตำราอีกแบบ